บ้านใบเฟิร์นพัสกรผิดใจคนเป็นพ่อกระทั่งแยกอยู่ ใบเฟิร์นพัสกรลูกสาวตลกชื่อดังจตุรงค์มกจ๊ก ควักกระเป๋าทุ่มเงินก้อนโตซื้อบ้านหลังใหม่ ใหญ่อลังการให้คุณแม่และครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน ตั้งใจทำงานเก็บเงินหนักเอาเบาสู้มาโดยตลอด สำหรับสาวใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวสุดรักสุดหวงของตลกชื่อดังจตุรงค์มกจ๊ก จนในที่สุดเจ้าตัวก็สามารถเก็บเงินซื้อบ้านหลังโตเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้อย่างที่ฝันเอาไว้ แต่พ่อขอไม่อยู่ร่วม และหากย้อนกลับไปคุณพ่อยังตลกดังออกมาเปิดใจ เรื่องที่ไม่ยอมย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ของสาวใบเฟิร์น ลูกสาวสุดที่รัก เพราะถ้าเขาไป ก็จะไม่ได้มานั่งถามอยู่ตอนนี้สิ น่าจะซื้อมาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นบ้าน ซึ่งก็ห่างจากบ้านที่เราอยู่แค่นิดเดียว ขับรถแค่ สิบห้า นาที เราตั้งใจจะไม่ไป จะไปทำไม เพราะบ้านที่เราอยู่ดีอยู่แล้ว มีความสุขแล้ว น้อยใจนะ จริงๆ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไม่ไป ต้องบอกก่อนว่าเราภูมิใจที่เขาสามารถสร้างตัวมีบ้านหลังใหญ่สวยๆอยู่ แต่ในความรู้สึกของเรา บ้านที่เราอยู่มันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว อยู่มา ยี่สิบ ปี ผ่อนหมดเรียบร้อย เรากลัวว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ที่บ้านเฟิร์นแล้วยังเป็นภาระอยู่ เรากลัวว่าจะต้องไปช่วยผ่อน ไม่มีอะไร ไม่ได้ผิดใจอะไรกัน แต่จริงๆ ตอนแรกก็มีบ้างนะ เพราะว่าเรามีบ้านอยู่แล้วจะไปซื้อทำไม แม่น้องเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว เพราะบ้านนี้เราอยู่ยังไงล่ะ แต่เรื่องของเรื่อง เขาอยากให้แม่อยู่บ้านสวยๆ มีความสุขเท่านั้นเอง เขาก็คิดดี แต่คิดคนละมุมกับเรา แต่ถามว่ารักลูกมากไหม รักมาก ลูกเราเป็นความภูมิใจของเรา เวลาอยู่กับเขาเราก็บอกว่าเราภูมิใจในตัวเขา แต่ถ้าทะเลาะกันจริงจังก็เคยมี แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าตัดพ่อตัดลูก แต่เวลาทะเลาะกันเราก็จะเป็นคนมาง้อเขาก่อน แต่เขาก็ง้อเราเหมือนกัน แต่ชอบไลน์มาง้อ แต่ช่วงนี้คงไปทะเลาะกับใครไม่ได้แล้ว เพราะลุงรงเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ ทำคลิปออกมาจนกลายเป็นเน็ตไอดอล ลงในอินสตาแกรมมาร้อยยี่สิบกว่าคลิป จตุรงค์ที่เราต้องทำคลิปเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาไปที่ครัว พอได้ไปก็ทำคลิปเก็บไว้เยอะๆ เราต้องทำก็เพื่อลงเพจครัว มีคนตามเกือบล้าน เราก็ลงคลิปให้เขาดูตลอด เขาจะได้มีความรู้สึกว่าเราอยู่บ้าน เพราะเราก็ทำงานอย่างอื่นด้วย ยังไงฝากร้านครัวลุงรงด้วยนะครับ